สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนรีดเสื้อยุวกาชาดนะคะ ไปดูกันเลยขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการฉีดสเปรย์รีดผ้าเรียบให้ทั่วตัวแบบนี้เลยนะคะ ฉีดเข้าไปชุ่มๆแบบนี้เลยให้ทั่วตัวเลยนะคะ เพราะว่าตัวสเปรย์รีดผ้าเรียบจะช่วยให้การรีดลื่นแล้วก็รีดง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ เนื้อผ้าก็จะเรียบเนียนด้วยนะคะนี่นะคะ เมื่อฉีดทั่วตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ระดับความร้อนที่ใช้นะคะ ให้ปรับมาอยู่ที่ 3 จุดได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเสื้อยุวกาชาดนะคะ เนื้อผ้าค่อนข้างจะหนาค่ะ แล้วเราก็ทำการรีดได้เลย ส่วนแรกที่เรารีดนะคะ ก็จะรีดที่บริเวณปกคอเสื้อนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำการพับครึ่งแบบนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อเวลาสวมใส่เข้าไปนะคะ คอเสื้อก็จะตั้งดูสวยงามค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ทำการรีดที่บริเวณไหล่ได้เลยนะคะ โดยจับตามตะเข็บแบบนี้เลยนี่นะคะ ระวางในลักษณะนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ทำการแกะกระดุมออกจากที่ใส่อินทนูได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการรีดได้เลย โดยตอนที่รีดนะคะ อย่าให้เตารีดโดนกับกระดุมนะคะ เพราะว่าจะทำให้กระดุมละลายได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรีดที่ใส่อินทนูได้เลย แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ทำการรีดที่แขนเสื้อเลยนะคะ นี่ค่ะ โดยจะรีดมาถึงตะเข็บตรงนี้นะคะ เพราะว่าส่วนไหล่เรารีดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็พลิกมารีดอีกด้านหนึ่งได้เลย แบบนี้นะคะ โดยจะรีดเน้นที่บริเวณกีบนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรีดแขนอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นนะคะ รีดเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็จะรีดเน้นๆที่บริเวณกีบแขนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเรารีดแขนทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ทำการรีดที่แผ่นด้านหน้าฝั่งขวามือนะคะ โดยที่เราจะทำการแกะกระดุมตรงกระเป๋าออกแบบนี้ค่ะ แล้วใช้ฝากระเป๋าปิดทับไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการรีดได้เลย นี่นะคะ แค่นี้เตารีดก็ไปโดนกับกระดุมแล้วนะคะ ส่วนร่องกระดุมตรงนี้นะคะ เราก็ใช้ปลายของเตารีดค่ะ รีดเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อรีดมาถึงบริเวณแขนเสื้อนะคะ เราก็ทำการยกแขนเสื้อขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ทำการรีดที่บริเวณแผ่นหลังได้เลยนะคะ โดยจะรีดมาถึงตะเข็บตรงนี้นะคะ ตรงตะเข็บรอยต่อระหว่างแผ่นหลังแล้วก็ไหล่นะคะ เพราะว่าส่วนไหล่เรารีดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำการรีดให้ทั่วแผ่นหลังเลย นี่นะคะ เมื่อมาถึงแขนเสื้อนะคะ เราก็ทำการยกขึ้นเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดรอยยับนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ทำการรีดที่แผ่นด้านหน้าฝั่งซ้ายมือค่ะ กระดุมตรงกระเป๋านี้นะคะ เราก็ทำการแกะออกเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วใช้ฝากระเป๋าปิดไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการรีดได้เลย เสร็จแล้วเราก็ทำการรีดเก็บรายละเอียดบริเวณไหล่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีรีดเสื้อยุวกาชาดค่ะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไม้แขวนเสื้อได้เลยนะคะ